บอกให้ลองใช้ดาวนี่น้ำเดียว ว่ามันล้างครั้งเดียวจริงๆ เอาเสื้อที่มีแต่ฟองอ่ะ จุ่มลงไปอ่างดาวนี่ ฟองมันหายหมดเลยอ่ะ บิดผ้าดูไม่มีฟองเลย น้ำเนี่ยใสแถมจับดูนะ ผ้าก็ไม่ลื่นด้วยอ่ะ หอมสดชื่นด้วย ดาวนี่น้ำเดียวซักผ้าเสร็จในน้ำเดียว มีเวลาเหลือไปดูแลตัวเองให้ตั้งเยอะแน่
มาหยุดการทำร้ายผมในแต่ละวัน Extra Care Smooth Nutritive สูตรใหม่จาก Schwarzkopf ด้วยคุณค่าบำรุงของน้ำมัน 7 ชนิด ช่วยลดปัญหาผมแตกปลาย ใช้ควบคู่กับ Wonder Serum Spray ให้ผมนุ่มลื่นจากโคนจรดปลาย Extra Care จาก Schwarzkopf
สนับสนุนโดย กานิเย่ไลท์ครีมสูตรใหม่
เธอคือลมหายใจ เธอคือทุกอย่างจะรักเธอไม่มีวันจางไปจากใจ ก็เพราะเธอคือ ทำเช่นไร ในเมื่อใจยังไม่ลืมภาพเธอ หลับตาครั้งใด ยังคงเจอ ภาพเธอ ในใจ เฝ้า คิดถึงเธอ ไม่รู้ว่าจะเจอเมื่อไร และเป็นคำถามที่ค้างคาใจ ว่าเมื่อไร จะ ได้เจอ เธอคงไม่รู้จะทำอย่างไรก็ไม่รู้ว่ามีฉันนั้นคอยห่วงใย แต่จะอยากเย็นเพียงไรหรือจะอีกนานสักเท่าไรอยากให้เธอรู้และให้เธอเข้าใจ เธอคือลมหายใจเธอคือทุกอย่าง จะรักเธอไม่มีวันจางไปจากใจ ก็เพราะเธอคือ ลม หายใจ เธอคือทุกสิ่ง จะให้ทิ้งอะไร ก็ยอมทุกอย่าง จากนี้ ใจฉัน ยังมี แต่เธอ เธอคือลมหายใจ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ช่วงนี้สนับสนุนโดยการนิเย่ไลท์ครีมสูตรใหม่ค่ะ และเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือโชว์เพลงจากพี่ตงเหน่งกับเพลงลมหายใจ ซึ่งถือว่าเป็นเพลงที่ว่าอยู่ในใจหลาย ๆ คน แล้วก็จนถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพลงที่มีคนเอามาร้อง แล้วก็ขอตามคลื่นวิทยุบ่อยมาก ๆ เลย
แอบถามนิดนึงได้ไหมคิดว่าน่าจะตรงใจกับคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่าน แต่ละคนเนี่ยมีเพลงฮิตเยอะมาก เวลาขึ้นคอนเสิร์ตก็จะต้องมีเพลงประจำตัว รู้สึกยังไงครับ ที่เวลาแบบไปงานไหนคนก็จะต้องอยากให้ร้องเพลงแล้วก็ร้องแบบเดิมซ้ำๆซ้ำๆ
มันจะมีอีกแล้วเหรอ คือทุกคนจะบอกเป็นนะเป็น
นิกเป็นไหมคะ
บางทีวันหนึ่งไม่ใช่แค่หนสองหน แต่ก็ทำได้ค่ะเพื่อเงิน
ชัดเจนมาก
ใช่
อ๋อเหรอ
ใช่เลยแหละ
ไม่แต่ยังเป็นพิธีกรอ่านคำเดิมซ้ำๆซ้ำๆอะไรเงี้ยมันก็จะลำบากใจ แต่ถ้าเพื่อเงินได้ใช่ไหมครับ คือถ้าเพื่อเงินได้
ดูด้วย
ไม่แต่พี่ต้องเหน่งเพิ่มนิดนึงคือเพิ่งรู้มาว่าจริงๆแล้วหลายๆครั้งคิดท้อกับการเป็นนักร้อง
ณตอนนี้นะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลายครั้งก็ต้องยอมรับว่าเรามีอยู่กับค่ายเล็กบ้างค่ายเรามีการเปลี่ยนแปลงถูกเทคโอเวอร์ไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้เราต้อง ทำงานกับคนใหม่ๆ ซึ่งโดยปกติแล้วส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยกับคนเพื่อนผู้ร่วมงานกลุ่มเดิมๆมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นมีหลายครั้งที่เรารู้สึกว่าไม่เอาละเดี๋ยวเราเปลี่ยนไปทำอาชีพอื่นดีกว่า
ซึ่งไม่ใช่เฉพาะพี่ตงนะครับ ทั้งพี่ตู่และครูอ้วนด้วย
ใช่ค่ะ
ผมว่าทั้งเราสองคนแล้วก็คุณผู้ชมทั่วทั้งประเทศก็ไม่อยากให้ไปทำอาชีพอื่นครับ
เนาะ
อยากให้อยู่ร้องเพลงให้เราฟังแบบนี้ไปนานๆเลย
ไม่เชื่อ
ใช่แล้วจริง
คุณต้องไปให้กำลังใจและพิสูจน์กับเราก่อน
ๆที่คอนเสิร์ตน
ที่ไหนยังไงครับ
วันที่
ะ
19 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ เราให้เป็นบทพิสูจน์ว่าอยากจะให้เราร้องเพลงต่อไปหรือเปล่า
ใช่ ค่ะกับ The Dream Girl Concert
คอนเสิร์ตดีๆแบบนี้มีเพียงรอบเดียวเท่านั้น
ค่ะ
หนึ่งทุ่มตรงค่ะ
นะครับ ครับผม
ขอบพระคุณธรรมศาสตร์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ไหนๆมาที่รายการเราทั้งทีครับ ก็ต้องมีตะกี้เขาโชว์เดี่ยวกันไป
ค่ะ
ปิดท้ายครับ จะเป็นโชว์รวม จะเป็นแบบอะไรยังไงบอกเล่าก่อนที่เราจะได้ไปดูไหมครับ
ก็แหมโชว์ Dream Girl นะคุณ
อือฮึ
เราจะไม่ร้องเพลง Dream Girl ก็จะกระเยอะ ต้องเป็น Dream Girl
โอเคครับผมนะครับ
โอเคค่ะ
กับสามสาว Dream Girls ครับ
Every man has his own special dream, and your dream's just about to come true. Life's not as bad as it may seem if you open your eyes to what's in front of you. We your dream girls, boys, we make it happy. Yeah, yeah. We your dream girls, boys, we always care. We your dream girls, dream girls will never leave you. No, I know you're gonna see the baby. We'll be there. Dream girls, we help you through the night. So we'll keep your fantasies alive. Dreamers always love you and they'll be true. The dream you can only belong to you. Not the dream that you had before, not the dream that you give you so long. Do you dream, girl, boy? We make it happy. Yeah, yeah, yeah. We dream, girl, boy. We'll always care. We dream, girl, dream, girl, dream girl will never leave you. All you got to do is dream. All you got to do is dream. All you got to do is dream. Baby, we'll be there. Dream girl, dream girl. All you got to do is dream. All you got to do is dream, just dream, and baby, we'll be there. We'll be there. We'll be there.
โอ้ สุดยอดมากครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ Dream Girls
สนุกค่ะ สนุกมากค่ะ
ในคอนเสิร์ตเราก็จะเห็นแบบนี้
ก็มีอยู่ด้วยค่ะ เป็นหนึ่งเพลงที่เราตั้งใจที่เราจะมีให้เลยทีเดียว
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ได้ไปดูกันเต็มๆในคอนเสิร์ตแน่นอนนะคะ
ครับผมครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็มีดอกไม้สวยๆ จาก Miss Lily Flower มอบเป็นกำลังใจให้ก่อนเลยค่ะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ครับและพี่ตู่ครับรวมถึงของที่ระลึกจากทางรายการครับสวยแบบนี้ครบเซตครับ
ค่ะนอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีผลิตภัณฑ์การนิเย่มอบให้ด้วยค่ะขออนุญาตให้ครูอ้วนเป็นตัวแทนรับนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะไหวไม่ไหวนะคะ
จะเห็นได้นะครับว่าจริงๆแล้วนะครับเวทีของเราเปิดโอกาสให้ครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนยังไงก็ตามนะครับรวมถึงรุ่นใหม่ๆด้วยเช่นเดียวกันครับถ้าอยากจะเดินตามรอยความฝันของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการแสดงนักร้องเดินแบบพิธีกรนะครับส่งความสามารถแบบเจ๋งๆของคุณมาที่รายการของเราเดี๋ยว
ค่ะ
Star Stage เปิดโอกาสให้ครับ
ใช่แล้วค่ะรวมถึงนะคะใครที่อยากจะมาใกล้ชิดกับดาราศิลปินที่คุณชื่นชอบนะคะสามารถทำได้ง่ายๆเลยค่ะเขียนความชื่นชอบชื่นชมที่คุณมีต่อศิลปินนะคะมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้ค่ะไม่แน่คุณอาจจะได้มาเต้นกับแบบ dream girl แบบนี้ก็ได้ค่ะ
เหมือนอย่างวันนี้ที่น้องตั๊กได้มานั่งพูดคุยกับพี่ๆทั้ง3คนนะครับส่งมาได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับผม
ใช่ ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรค่ะจากเคเว่นและนิตยาค่ะ
ครับผมลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันอาทิตย์บ่ายโมงตรงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เคยมีข้อเสนอมาเป็นแบบบ้านรถอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเขาให้เลขาเขาฮัลโหลคุณต๊อบเหรอคะเออนี่มีเจ้านายอยากจะคุยงานกับคุณต๊อบไปคุยจริงๆปุ๊บสไตล์เดิมต๊อบอยากได้อะไรบอกพี่เดี๋ยวพี่ซื้อให้
เริ่มได้
โอ้ยขี้โม้ยังไม่ได้ออกแรง
I dialed about 100 numbers, baby. Sometimes I find somebody home. Gonna have